ค่ะ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Poon club เหมือนเดิมเนาะ วันนี้เป็นวันแม่ ซึ่งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมกับแม่ด้วยตอนเย็น แต่ว่าเราถ่ายบล็อกให้ดูก่อนว่า 1 วันที่หยุดเนี่ย เราก็ยังไงเราก็จะต้องทำงานของที่โรงเรียน เราก็มีอ่านหนังสือ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมกับแม่ แต่ว่าไม่ได้เป็นเล่นเกม ไม่ได้เป็นอะไร เป็นเซอร์ไพรส์แม่ เราจะซื้อทุเรียนให้แม่นั่นเอง ก็คือเราเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทุเรียนเนาะ แม่ก็ชอบมาก เราก็คิดว่าทุเรียนน่าจะเป็นสิ่งที่ท่านน่าจะชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะพยายามทำการบ้านทำงานให้เสร็จให้ดี ให้เรียบร้อย ท่านจะได้สบายใจนะคะ แล้วก็บางคนไม่ว่างวันนี้ก็ ไปทำวันไหนก็ได้ เพราะว่าวันแม่ วันพ่อหรือวันต่างๆเนี่ยมีได้ทุกวันนะคะ เราทำตอบแทนพระคุณแม่ได้ทุกวันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า1วันของวันแม่เนี่ยเราทำอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้เราก็ กินข้าวแล้วก็พักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมา ทำกันบ้านกัน มีงานด้วยวันหยุดนั่นแหละ เรามีเป็นวาดรูป2งานเลย ก็คือ งานวาดรูปจากเรื่องที่เราเขียนแล้วก็เป็นงานระบายสีของ วิชาศิลปะนะ ก็เดี๋ยวไปทำ กันก่อน แล้วก็พักเที่ยงกิน ข้าว แล้วก็ไปเป็นงานตอนบ่าย เดี๋ยวขอไปตัวไปทำกันบ้าน ตอนนี้เราก็มา ทำงาน ของที่โรงเรียนเนาะ เป็นเกี่ยวกับครอบครัว ก็เดี๋ยวเราก็ไปทำงานเป็น ภาพปะติด รูปครอบครัว แล้วก็เดี๋ยวจะไปปริ้นงานตอนบ่าย วันนี้ พ่อแม่ก็ว่างหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราทำเสร็จ เพราะเป็นรูปครอบครัวแล้วเนาะ แทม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  เ
ไปไหน
อ๊
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย อืม
เอ๊
วันแม่นะขอพรหน่อยแม่หน่อยอวยพรแม่ด้วย
อ๋อขอให้ไม่ติดโควิดนะคะ
อวยพรอวย <laughs> แล้วอะไรแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
ค่ะ
พอดีว่าคุณแม่อยู่วอร์ดที่ค่อนข้างจะมีโควิดเยอะเลย
ค่ะ
ไม่มีจริง
อะไรค่ะไม่ติด
ดีขอให้ไม่ติดโควิดแล้วก็ขอให้ส่วนสูงเพิ่มขึ้นแล้วก็
แม่ไม่สูงแล้วมีเตี้ย
ขอให้ได้ไปตัดผมสักวันหนึ่ง
โอ้เนี่ยแม่อยากตัด
แล้วก็ขอให้ ออกกำลังกายบ้างนะ
ถ้าทางแม่ยังไม่ได้ทำในนี้ จริงๆในนี้ก็มีกับพุงแม่จะรู้เลย
อ่ะ โอเคแม่อวยพรหน่อยแม่ แม่อวยพรลูกหน่อย
แม่ขอให้ลูกแข็งแรงอย่าติดโควิดเหมือนแม่อย่าไม่ใช่
พนมมือด้วยพนมมือด้วย พนมมือขอพรด้วย
อย่าติดโควิด
พนมมือด้วย
แคล้วคลาดจากโควิดไปตลอดเล
สาธุ
ย
โอเคนี่ก็คือของขวัญวันแม่ที่ไม่เคยซื้อให้เลยเพราะว่าแค่นี้ก็มีแล้ว
<laughs> โอเคจบคลิป